นึกภาพดูสิครับ ถ้าคุณเป็นช่างภาพหรือครีเอเตอร์ที่ใฝ่ฝันอยากได้เครื่องมือที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในการถ่ายภาพและวิดีโอ Canon มาแล้ว วันนี้เรามาพูดถึงการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่สุดน่าสนใจของ Canon ที่ไม่ใช่แค่การอัปเดตเครื่องจักรแต่ยังเป็นการปฏิวัติวงการกล้องอีกด้วยพร้อมแล้วหรือยังที่จะดำดิ่งสู่โลกแห่งเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปต่อเรามาเริ่มที่หัวใจสำคัญกันก่อน Canon ได้ประกาศเปิดตัว EOS R6 Mark III และ Cinema EOS C50 กล้องไฮบริดและ Cinema ใหม่สุดล้ำพร้อมเลนส์อีก 2 รุ่นที่พร้อมพลิกโฉม การสร้างสรรค์คอนเทนต์สำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพหรือผู้เริ่มต้นที่กำลังหาความยืดหยุ่นในการทำงานถ้าคุณเคยรู้สึกว่ากล้องเก่าของคุณจำกัดความคิดสร้างสรรค์วันนี้ Canon จะทำให้คุณเปลี่ยนใจได้แน่นอน สำนักข่าวบริคอนอินโฟรายงานว่า Canon กำลังบุกตลาดกล้องมิเรอร์เลสฟูลเฟรมและกล้องซีเนม่าเต็มกำลังด้วยการเปิดตัวสินค้าใหม่ทั้งหมด 4 รายการในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งรวมถึงสินค้าเรือธงอย่าง Canon EOS R6 Mark III กล้องมิเรอร์เลสฟูลเฟรมรุ่นที่ 3 ที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ชื่นชอบทั้งภาพนิ่งและวิดีโอคุณภาพระดับสูงและ Canon Cinema EOS C50 กล้อง Cinema Hybrid Full Frame ที่มีขนาดเล็กที่สุดในซีรีส์ Cinema EOS ที่ช่วยให้ช่างภาพและครีเอเตอร์สามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์วิดีโอได้อย่างอิสระบนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือแม้แต่การผลิตภาพยนตร์ระดับมืออาชีพนอกจากนี้ยังมีเลนส์ใหม่ 2 รุ่นคือ RF45mm f/1.2 STM เลนส์ prime ที่มีรูรับแสงกว้างมาก และ Cinema Lens CN5 x 11 IAS T เลนส์สำหรับงานวิดีโอโปรดักชันระดับสูงที่พร้อมเสริมความแข็งแกร่งให้กับคอลเลกชันของคุณ นายฮิโรชิโยโกตะประธานบริษัทและประธานกรรมการบริหารบริษัท Canon Marketing Thailand จำกัดกล่าวด้วยความภูมิใจว่า Canon รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้นำ EOS R6 Mark III และ Cinema EOS C50 มาสู่ตลาดกล้องไฮบริดรุ่นใหม่เหล่านี้ไม่เพียงแต่ยกระดับสมรรถนะด้านภาพนิ่งและวิดีโอเท่านั้น แต่ยังตอบสนองความต้องการของทั้งมืออาชีพและครีเอเตอร์รุ่นใหม่ที่ต้องการความอิสระในการสร้างสรรค์อย่างแท้จริง และนี่แหละคือจุดที่ทำให้หลายคนคิดว่า Canon กำลังเปลี่ยนเกม แต่เดี๋ยวก่อนแต่ส่วนที่หลายคนมักพลาดคือการที่เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับมือใหม่บางคนอาจคิดว่ากล้องซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วมันออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมาดูรายละเอียดกันครับ อย่าง EOS R6 Mark III เป็นกล้องรุ่นที่ 3 ที่ต่อยอดจาก EOS R6 Mark II โดยได้อัปเกรดประสิทธิภาพการถ่ายภาพนิ่งให้มีละเอียดสูงถึง 32.5 ล้านพิกเซล ซึ่งหมายความว่าภาพที่ได้จะคมชัดและรายละเอียดเยอะมากเหมาะกับการถ่ายภาพในสถานการณ์ต่างๆ เช่นการถ่ายภาพบุคคลหรือทิวทัศน์ในที่แสงน้อย โดยที่กล้องทำงานได้รวดเร็วและคุณภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสำหรับ EOS C50 นั้นเป็นกล้องซีเนม่าที่มีขนาดกระทัดรัดที่สุดในซีรีส์ออกแบบมาเพื่อกลุ่มผู้ใช้หลากหลายเช่นครีเอเตอร์อิสระหรือบริษัทโปรดักชันขนาดเล็กที่ต้องการกล้องและไฟ ในวิดีโอที่มีความยืดหยุ่นสูงระดับมืออาชีพเพื่อสนับสนุนการผลิตวิดีโอสำหรับแพลตฟอร์มต่างๆ และนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจถกเถียงว่ากล้องซีเนม่าเล็กๆ แบบนี้เหมาะกับทุกคนจริงหรือ หรือมันยังคงเป็นเครื่องมือสำหรับโปรเท่านั้น แต่เรามาดูฟีเจอร์กันก่อน มาลึกถึงรายละเอียดของ Cinema EOS C50 กันครับ กล้องไฮบริดฟูลเฟรมนี้ผสมผสานฟังก์ชันจาก Cinema EOS เข้ากับความคล่องตัวสูง โดยมีเซ็นเซอร์ Full Frame ที่ถ่ายภาพนิ่งได้ละเอียดถึง 32 ล้านพิกเซล และใช้หน่วยประมวลผล Digic DV7 Processor ที่บันทึกวิดีโอ RAW ได้สูงสุดที่ 7K 60p ซึ่งสำหรับมือใหม่ 7K หมายถึงวิดีโอที่มีความละเอียดสูงมากๆ สูงกว่า standard 4K ปกติทำให้ภาพดูคมชัดและมีรายละเอียดเยอะยิ่งไปกว่านั้นยังรองรับ Slow Motion ที่ 4K 120p หรือ 2K 180p ซึ่งเป็นการถ่ายภาพช้าๆ ที่ทำให้เห็นทุกโมเมนต์ได้อย่างชัดเจน ฟีเจอร์เด่นที่น่าสนใจคือ Open Gate Recording ซึ่งเป็นครั้งแรกในซีรีส์ Cinema EOS ที่ใช้พื้นที่เต็มเซ็นเซอร์ในอัตราส่วน 3:2 ให้ไฟล์ขนาดใหญ่ที่ยืดหยุ่นสามารถนำไปสร้างคอนเทนต์ทั้งแนวตั้งและแนวนอนจากคลิปเดียวกันได้เลย และนี่อาจเป็นจุดที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง เพราะบางคนอาจเห็นว่าฟีเจอร์นี้ทำให้การตัดต่อง่ายขึ้น แต่ก็ต้องแลกด้วยไฟล์ขนาดใหญ่ที่กินพื้นที่เก็บข้อมูลมากขึ้นอย่างไรก็ตามด้วยดีไซน์ modular และน้ำหนักเบาทำให้กล้องนี้เหมาะกับการใช้งานที่ต้องการความคล่องตัวสูง หรือแม้แต่ใช้เป็นกล้องเสริมในพื้นที่แคบๆ เช่นในบ้านหรือสตูดิโอขนาดเล็ก ส่วน Canon EOS R6 Mark III กล้อง มิเรอร์เลส Full Frame รุ่นที่ 3 นี้เน้นการถ่ายภาพนิ่งเป็นหลัก แต่ก็เต็มเปี่ยมด้วยความสามารถวิดีโอระดับสูงที่ได้แรงบันดาลใจจาก Cinema EOS C50 โดยมีเซ็นเซอร์ Full Frame 32.5 ล้านพิกเซล ระบบ Auto Focus Dual Pixel CMOS AF2 รุ่นล่าสุด และรองรับวิดีโอ 7K 60p RAW รวมถึง 7K 30p แบบ Open Gate ในอัตราส่วน 3:2 ซึ่งเป็นกล้องตระกูล EOS R รุ่นแรกที่มีฟีเจอร์นี้ นอกจากนี้ยังมี Canon Log 2 และ Log 3 สำหรับการปรับแต่งสีอย่างมืออาชีพ และสมรรถนะการถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุด 40 fps ด้วยโหมด Pre Continuous Shooting ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถถ่ายภาพได้อย่างรวดเร็วมากเหมาะกับการถ่ายวัตถุเคลื่อนไหวหรือสัตว์ป่า โดยไม่ต้องกังวลกับการพลาดโมเมนต์สำหรับผู้เริ่มต้นการอธิบายง่ายๆ คือวิดีโอ 7K คือความละเอียดที่สูงมากทำให้ภาพดูนุ่มนวลและคมชัดเหมือนจริง แต่ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ดีพอที่จะจัดการไฟล์ขนาดใหญ่ นอกจากกล้องทั้งสองรุ่น Canon ยังนำเสนอเลนส์ใหม่ 2 รุ่นที่น่าสนใจคือ RF45mm f1 2 STM เลนส์ prime ที่มีรูรับแสงกว้างที่สุดในซีรีส์ F ซึ่งราคาไม่แพงมากนักเหมาะสำหรับการถ่ายภาพบุคคลที่ต้องการเอฟเฟกต์โบเก้ที่ฉากหลังละลายสวยงามให้ทางยาวโฟกัส 45 มิลลิเมตรเมื่อใช้กับกล้องฟูลเฟรมและเทียบเท่ากับ 72 มิลลิเมตรบนกล้อง APS-C อีกรุ่นคือ Cinema Lens CN5 x 11 IAS T ที่เสริมซีรีส์ CINESERVO ด้วยมุมมองกว้าง 11-55 มิลลิเมตรรองรับบันทึก 8K HDR สำหรับถ่ายทอดสดและผลิตภาพยนตร์คุณภาพสูง นายทาคาชิ อิชิโนมิยะ รองประธานอาวุโสบริษัท Canon Marketing Thailand จำกัดกล่าวว่า การเปิดตัวเลนส์2รุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Canon ในการขยาย Cinema Line ให้ครบครัน และนี่อาจเป็นส่วนที่ก่อให้เกิดการถกเถียง เพราะบางคนอาจคิดว่าการลงทุนในเลนส์ราคาแพงเช่นนี้คุ้มค่าหรือไม่โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเลนส์ราคาถูกในตลาดอื่นๆ แต่ Canon เชื่อว่ามันเป็นการลงทุนที่ยั่งยืนสำหรับครีเอเตอร์ที่จริงจัง ผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนี้พร้อมวางจำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน 2568 โดย Cinema EOS C50 พร้อม handle ราคา 121,390 บาท และ EOS R6 Mark III ตัวเครื่องล้วนราคา 87,990 บาท รวมถึงชุด kit ต่างๆ นอกจากนี้เลนส์ RF45mm f1 2 STM ราคา 15,390 บาท และ Cinema Lens CN5 x 11 IAS T มว F และ PL ราคา 1,163,900 บาท พร้อมโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวสำหรับกล้องทั้งสองรุ่นตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ถึง 15 มกราคม 2569 แล้วคุณคิดอย่างไรกับการเปิดตัวครั้งนี้ล่ะครับ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ากล้องรุ่นใหม่เหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงวงการครีเอเตอร์ในไทย หรือคุณคิดว่ามันยังคงเป็นเครื่องมือสำหรับคนรวยเท่านั้น บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเลย และอย่าลืมแชร์ประสบการณ์การใช้งานกล้อง Canon ของคุณด้วยนะ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติมเรายินดีตอบเสมอ